ว่ากันว่าสมัยก่อนมีนายทหารยศนายหมื่น ขึ้นมาตัดต้นตะเคียนเพื่อนำไปทำเรือ จึงเป็นที่มาของชื่อ เขาล่องเรือตาหมื่น
แล้วผมก็ชาร์จแบตอะไรตรงนี้ไปก่อนได้
ได้ครับได้
เดี๋ยวบินโดรนเล่นตรงนี้
ได้ครับ
หลังจากเย็นวานที่นัดได้เห็นฝูงค้างคาวออกหากิน ในช่วงบ่ายอีกวันที่อากาศแจ่มใส
อ๋อปกติไม่มีคนอยู่เลยใช่ไหมนอกจากจะมีนักท่องเที่ยวมาส่วนใหญ่ก็จะแพ็คบ้าน
พี่จาก พรานหมู่บ้านได้มารับนัดจากหน้าบ้านป้านุชโฮมสเตย์เพื่อไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานที่ส
ก็จะมีพวกผลไม้
อ๋อ
ลหกบ้านมุง
ลูกค้ามาจะมา
พอมาถึงก็ได้รับการทักทายจากเจ้าตัวนี้ นอกจากเจ้าดำแล้ว ยังมีเจ้าชินจัง ชินจังเป็นหมาที่ขี้อ้อน และร่าเริงมากตัวหนึ่งเลย
เล่นเลยเล่นเลย อ่า
การสวมหมวกนิรภัย ใส่เสื้อผ้าที่ปกคลุมร่างกาย เพื่อความปลอดภัย
ลองปรับดูครับเอาให้ถ้าพอดีพอดีไม่ต้องแน่นมาก
ป้องกันความแหลมคมจากหิน
อ่าฮะ
พี่จับคือผู้นำทางไปสู่ยอดเขา และพี่สมหมายที่คอยดูแลอยู่ด้านหลัง ช่วงแรกก็ต้องเดินเลาะผ่านสวนมะม่วง สวนยางพารา
นี่คือว่า ทางที่เป็นชื่อนะเหมือนก็เอาไม้ต้นใหญ่ๆ
พี่จับ จะบรรยายแนะนำ
มาทำเรือ
และให้ความรู้เกี่ยวกับที่นี่ตลอดทาง
อ่า
ก็เลยเรียกว่าล่องเรือตะหมื่นไม่ใช่หมายถึงว่าล่องเรือในน้ำ
มองดูเส้นทางแล้ว
ครับผม
น่าจะเกิดจากหินถล่ม
อันนี้ก็คือ
และมีดินผสมกันไป
ที่นำ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนี้จะเป็นทางไต่ระดับ โดยเกือบทุกระยะจะมีเชือกให้จับตลอดทางเดิน ในบางจุดความชันเกือบจะ เก้าสิบ องศาเลยนะ ในเส้นทางแห่งนี้ แฝงไปด้วยอันตรายจากความแหลมคมของหิน และร่องหินลึกที่มีอยู่มากมาย อันเกิดจากรอยแตกของธรรมชาติ ถ้าก้าวพลาดหรือทำสิ่งใดตกหล่นลงไป ก็อาจจะไม่ได้กลับคืนมา คงเหมือนกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน หากเรามีสติไม่ประมาทในการก้าวเดิน เราก็จะห่างไกลกับความอันตราย
ดีครับ
เขาหินปูนอันทรงเสน่ห์ ด้วยรูปทรงที่แข็งแกร่ง มีรอยแตกที่เหลือเชื่อ มีสีสะอาดตา ดูแห้งแล้งไร้สิ่งมีชีวิต แต่กลับมีต้นไม้บางชนิดเติบโต แผ่กิ่งก้าน ออกใบเขียวขจี ธรรมชาติได้สอนเราว่าการปรับตัวจะทำให้เรารอดพ้น หากเราปรับตัวให้เข้าได้กับทุกที่ ทุกสถานการณ์ การที่หนีอะไรออกมาไกลๆ มันก็คงเป็นข้ออ้าง เราห่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ก็จริง แต่อาจจะลืมไปว่าหัวใจและความนึกคิดของเรา นั้นยังติดตามเราอยู่เสมอ ต่อให้อยากลืมมากแค่ไหน สุดท้าย เราก็คงจดจำมันได้อยู่ดี ก็คงต้องปล่อยให้ความอ่อนแอในใจของเรา เยียวยาด้วยคำว่า เวลา
พี่ทำอะไรก็ได้นะยกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะหรือ mini heart ไหม
ครับ
mini heart ไหม
มีฮักเลย
หนึ่งสอง